ใครที่รายได้ยังไม่พอกับรายจ่าย อยากมีรายได้เพิ่ม ตามพี่มาค่ะ
สวัสดีจ้า วันนี้อยู่ร้านกาแฟชื่ออะไรนะ ร้านกาแฟชื่อเพลินเฟสโซ นี่ ชื่อร้านอยู่ตรงนี้ เฟิร์นเพรสโซ่ค่ะ ร่มรื่นแล้วก็ผู้คนเยอะแยะมากมาย จะดีไหมถ้าเราเลือกที่ทำงานเองได้ อยู่ที่ไหนเราก็ทำงานได้ เลือกเวลาทำงานเองก็ได้ด้วย เลือกสถานที่ทำงานเองก็ได้ด้วย งานที่พี่กำลังจะพูดถึงนะคะ ไม่ใช่งานลงทุนที่ต้องเอาเงินไปนอนไว้เฉยๆ แล้วมีปันผล ไม่ใช่ ไม่ใช่งานที่จะต้องสต็อกสินค้า ไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ แต่งานนี้ค่ะ เราเพียงแค่เปลี่ยนที่กิน เปลี่ยนที่ใช้ ย้ายที่ซื้อ แล้วก็มีรายได้ รายได้เยอะ รายได้เร็ว และรายได้นานๆ เพียงพอที่พวกเราจะปลดล็อกชีวิตตัวเอง จากหนี้ที่สร้างมาเป็น 10 ปี 20 ปี 30 ปี ปลดล็อกตัวเองออกมาจากงานประจำ อยากได้แบบนี้ไหมคะ อยากมีชีวิตแบบนี้ไหม ทักมาค่ะ เดี๋ยวพี่ใฝพาทำนะคะ